สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ StayJuned กันอีกครั้งนะคะ กับเกม Close to the Sun Part สี่ ก็ตอนก่อนเรา เราหนีตายจากผู้ชายที่ชื่อว่าลุดวิกนะคะ แล้วก็หนีมาจนถึง Tech Lab เพราะว่าเรากำลังจะมาเจอเอดา เอดาจะมาเอาผลวิจัยงานวิจัยของตัวเองอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ที่ lab นี้ ซึ่งเป็น lab ที่เขาว่ากันว่ามี Exo Leak ก็คือมีการรั่วไหลของ เอ่อ พลังแปลกประหลาดบางอย่างเหรอ ไม่แน่ใจแฮะ ยังไม่แน่ใจเลยว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นกับเรือลำนี้แต่ก็คือเนี่ยศพ ศพคือเกลื่อนกลาดมากแล้วคือไปต่อเลยดีกว่าทุกคน กลัวว่ะช่างมันเถอะเนาะเสียงอะไรอ่ะ
What was that?
ใช่ไหม What was that? มันคืออะไรสัญลักษณ์สีเขียวอีกแล้วมันคืออะไรวะ เฮ้ย ห้องนี้จะมีอะไรปะวะโหเราต้องเข้าไปในนั้นเหรอไม่เป็นไรเหรอวะ โคตรเป็นอ่ะ ช่างมันเถอะ ไปปิดประตูได้ไหมอุ้ยค้าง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 จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เสียงอะไร ไม่ใช่นี่เขาอุ้ยเยี่ยมีคนตายตรงมุม X-ray machine ปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่ารู้สึกกังวลเหลือเกิน เอาแล้วไง
Hey! Stop!
ฮะ stop อะไรวะ stop อะไรอ่ะ มันบอกให้หยุดอะไรวะ รถเห็นอะไรที่เราไม่เห็นเหรอ งงจังเลย หรือมีคนวิ่งผ่านเราไปเมื่อกี้นี่หรอ ไม่รู้เลยอะช่างมันไป เอาเปิดสิจ๊ะ จะเจอเอดาหรือไม่ เอดายังมีชีวิตอยู่หรือ
Rose, please come in. Rose.
Ada!
Rose! Oh, thank God. Are you okay?
I'm fine.
แกอยู่ไหนวะ
I'm, I'm fine. What, what happened? I've been worried sick.
My transmissions were being jammed, but I found a way around it. I assume Nicola got you locked up too.
Yeah, but I got out. I'm almost at the biolabs. You're still there, right?
Wait, you got out of the lockdown? How?
I got help from that Aubrey guy. He's trapped too. And he saved my life, so we need to get him before we leave. I promised him.
Of course, of course we will. But first, the research. They hold the keys to everything.
Right. Did you manage to get the other half?
No, it's in the theater. We'll pick it up together right after you out of this god surgery room.
มันย้ายที่เรื่อยๆเลยนะ ไอเอดา
Of all the places to get locked up.
เนี่ย
I'm losing your signal again. A-
Rose!
Ada!
Rose!
โอเค
Shit.
เช็ดมากๆ ไป ไปห้องน้ำกันเถอะอ๋อไม่ใช่ คนละเช็ด โอเค คือว่านะคะ เรา เอดามัน สรุปมันอยู่ไหนกันแน่วะ เริ่มงงแล้ว คือตอนแรกมันบอกว่างานวิจัยมันอยู่ที่ Tech Lab แล้วก็มาที่นี่แล้ว แล้วมันก็บอกว่า เอ่อ งานวิจัยมันอยู่ที่ Theater หรือ Surgery Room สักอย่าง ซึ่งไม่ใช่ที่นี่หรอ แล้วเราไปไหนต่ออะ Objective คืออะไร Tech Lab on your way to Ada เฮ้ยยังต้องไปต่อเหรอ แต่นี่ทางทางมันปิดนี่ แล้วเราไปไหนต่ออะ ปิดไปไม่ได้ ต้องกลับออกไปเหรอ พี่เมียวจนติดอะ ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ออเบรทักมาหน่อยสิ ออเบร ฮัลโหล มันมีศพอยู่นี่หว่า ระแวงมาก ตอนนี้โคตรระแวง โอเค ทุกคนตะกี้มันเข้าไปได้ เวรกรรม ไปใหม่ไปใหม่ ว่าทำไมถึงเซ่อซ่าได้ขนาดนี้นะ อ๋อ เพราะว่ากลัวอยู่ยังไงล่ะ อ๋อ ตะกี้คือมันมีคนวิ่งเข้าไปในนี้ทุกคน ทำไมเราไม่เห็นวะ ทุกไม่เห็นอะ เข้าสิ โอ้โอ้โห ยัง ยังเกลือนอะ ศพอะ แล้วตะกี้เขาไปไหนแล้ววะ ห้องนี้มันกว้างมากเลยอะเนี่ย ตัวเอกเราถึงจะต้องแบบเอามือปัดๆอะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยค้างค้าง อ้าว อ๋อ เงาค่ะ บ้าจริง ตกใจหมดเลย เขาคุยอะไรกันน่ะ ดูเหมือนแบบกำลังทำอะไรสักอย่าง โอ้โหเขาเอามือปัดๆใหญ่เลยนะ เพราะว่าเหม็น โอ้โห น่ากลัวเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ประตูติดศพ อื้อหือ เออ เอาวะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน ดูตรงนี้ก่อน เหม็นอย่างต่อเนื่องนะคะ เฮ้ย มันกระตุกมากเลย เขาศพเยอะเหรอ หรืออะไร นี่เปิดต่อไปได้เหรอ อ๋อ ต้องมีโค้ด อ๋อ หนึ่งสองสามแล้วต้องไปหาโค้ดก่อน โอเค เอาไหม โอเค ไปหาโค้ดกันค่ะ เพื่อเปิดประตู แมงวันมาจากไหนอ่ะ มีแมงวันอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ ใช่ปะ โอ้ย
Ew. Disgusting.
โอ้โห มันเข้าไม่ได้นี่ห้องเนี้ย มันทำไว้หลอกเรา ห้องน้ำอ่ะทุกคน ก็ดูสว่างดีนะ ห้องนี้เปิดเข้าไปได้ เฮ้ย เปิดได้หลายห้องเลยอะ ห้องไหนก่อนดีวะ โห กูแบบ จะอ้วกอะทุกคน จะอ้วก เฮ้ย มุมแบบ มุมแบบ ถ้าเจออะไรแปลกๆนี่คือหนีไม่ทันเลยนะ ปิดตาแทบไม่ทันเลยนะ จ้า ห้อง ห้องแรกผ่านไป ห้องสอง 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 ขอเปิดไม่ได้ ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่ให้เปิดไม่ได้ ห้องที่สาม เออ ไม่มีอะไร มีแต่ความมืด โอเค ห้องสุดท้าย จ้าว เจอ เฮ้ย หัวยู เขาเพิ่งตายเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ No one in, no one out. Those are rules. Maintain the quarantine until help arrives. คือห้ามใครเข้าออกจนกว่าจะมีความช่วยเหลือมาถึง โอ้โห แต่ทุกคนก็ตายเพราะแบบนั้น ห้องนี้เขาเก็บโค้ดเอาไว้ โอเค สามสองหนึ่งสองสอง
I'll keep that for you.
โอเคค่ะ ไป สามสองหนึ่งสองสอง สามสองหนึ่งสองสอง หืม แล้วตัวเอกเข้ามาแบบนี้มันจะไม่โดน จะไม่คอนทามิเนตไปด้วยเหรอ งงจังเลยอะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิด ออกก่อน เอากดให้มันผิดไปก่อนนะ โอเค สาม สอง หนึ่ง สอง สอง โอเค โอ้ ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อกันเลย ลืมจับเวลาเลยอะ จะเล่นไม่เกินครึ่งชั่วโมงให้ได้ นี่อะไรกัน โหกระตุกมากเลยห้องเนี้ย เหมือนแบบของมันเยอะ นี่อะไรอะเป็นโค้ดรหัสแปลกๆ รหัสมอสเหรอ อ๋อ they are unaware of our presence พวกเขาไม่รู้ถึงการมีอยู่ของเรา ฮะ ของใครเหรอ ของใคร เฮ้ย รหัสมอสใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ โอ้ ส่งมาจากไหนแล้วเนี่ย
Hmm. Someone has been deciphering the Edison spy code.
ถอดรหัสเอดิสัน spy code
Did Tesla know he had saboteurs on board?
Saboteur แปลว่าอะไรอ่ะพี่มิว จารกรรมโอ้มีการขโมยเกิดขึ้นบนเรือลำนี้ทุกคน เอาไม่ใช่ขโมยหรอจารกรรมหมายถึงเออ <laughs> ขออภัย ไอ้ไอ้โคฟ้าฟ้านี่คืออะไรหรอ มีแบบการแบบทำเรื่องวางระเบิดนะ หรือแบบ วางเพลิงอะไรเงี้ย ทำเรื่องไม่ดีบนเรือนะคะ ก็คือ spy rat ที่เขาแบบเขียนตอนแรกอะ จากเอดิสันเขาวางพล็อตเหมือนแบบ โทมัสเอดิสันพยายามจะแข่งกับเทสลาสักอย่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจอะ มันเป็นคู่แข่งกันงี้หรอ คือเราจะเดินเนี่ยก็ต้องเดินแบบถอยหลังอะเดินเหมือนแบบไมเคิลแจ็คสันตลอดเวลาทุกคน walking อะไรนะ moonwalk <laughs> walking เชลคู่ moonwalk นะคะ moonwalk ตลอดเวลา เพราะเราไม่ไว้ใจข้างหลัง เรากลัวมีใครมาแทงข้างหลังเรา จริงๆตะกี้มันแทงข้างหน้าเราเลยนะตอนก่อนอะ มันแทงแบบ หมดไส้หมดพุง <laughs> อะไรลุดวิก นี่อะไรเนี่ย Earthquake Machine ฮะ เครื่องสร้างแผ่นดินไหวเหรอ หรืออะไร หรืออะไร ฮะ Do we need that? เอาอะไรยังไง เอายังไง อะไรยังไง โอเค เฮ้ย เอาติดอะไร แสงฟ้านี่เราเดินผ่านไปได้เหรอ อ้าว ไฟ ไฟไหม้เขาบังคับให้เราไปทางนี้ค่ะโอเคได้สิ ไปเลย แต่คือแบบบอกทีว่าเสียงตะกี้คืออะไร นี่เปล่า theater อะใช่ไหม คนอยู่เพียบเลยอะคนมาดูหนังกันเหรอ อันนี้น่าจะไม่ใช่ theater มั้ง คนละ theater ในความหมายเรา Lightning Harvesting Machine เครื่องสายล่อฟ้าเหรอ จับไปเนี่ย จับทำไมทำไมเดินไม่ได้ลูก อ๋อเดินอ้อมก็ได้ เครื่องเครื่องจับอะไรวะ สายฟ้า ไฟ กระตุกอ่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วว่าช่วยด้วยกลัวค่ะ กลัว โอ้ โอ้
I'm guessing that blue haze is the reason for the quarantine?
Blue haze is the reason for the quarantine
Exo, or whatever they call it.
อ๋อที่แสงฟ้าๆเนี่ยแหละทุกคนมันคือสิ่งที่เขาบอกว่ามันรั่วไหลออกมา แล้วเรามามาโดนเองไม่เป็นไรเหรอวะ เอ๊ะ งงจังเลย เกมฉันจะกระตุกมากไหมเนี่ย คือเขาอาจจะพยายามบอกอะไรเราสักอย่างนะ แต่เราดูไม่รู้เรื่อง เพราะงั้นเราไม่ดูแล้วกัน ตรงจออะ ที่ไฟไหม้ตรงไหนวะ นั้น อ๋อ นี่ทางตันแปลว่าทางไปต่อคือทางนั้นใช่ไหม นี่หน้าห้องมันเขียนว่าอะไร อ๋อ lecture hall ไม่เกี่ยวกับ theater อ๋อ มันเป็น นั่น โอเค อ๋อต้องลอดทางนี้ แต่ว่านี่ทางไปต่อใช่ไหม ใช่ ใช่แหละ ตกใจเงาตัวเองตลอดเลยอะ บ้ามากๆ Deck access โอเค ไปต่อกันทุกคน ไป รอด อ๋อ ไม่ได้รอด โหรถแข็งแรงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวประหลาดมา หนีได้ยัง หนีได้ยัง หนีแล้ว อย่าไปช่วยมัน อย่าไปช่วยมัน หนีก่อน หนีก่อน ฮัลโหล เฮ้ยอย่ายืนดูนานได้ไหม ไป วิ่งทางไหนแล้วเนี่ยเอ้ย เอาอีกแล้วหนีอีกแล้ว ไปค่ะ วิ่ง โอเค run run for your life run for your life โอ้ยหวาดเสียวว่าประตูประตูเปิดประตูเปิด ทางไหนวะ ทางไหนวะ
Wow, that was close.
Aubrey!
ฮะ รอดแล้วเหรอ
What the hell was that?
That, my dear, was one of the temporal anomalies.
รอดแล้วเหรอ
That thing is related to time. How does that make any sense?
Think of time as a biological system. These things are merely antibodies,
แอนติฮะ
cleaning up the mess, which is us.
หนูทดลองเต็มเลย
So how did you know? How did you know to close the door?
Well, they aren't exactly subtle. Wherever exotic energy goes, they follow. Not that hard to track if you know what you mean.
That's three times I owe you.
อ๋อโรเบนี่ชีวิตโอเบ ร
Thanks, Aubrey.
ออเบร
So,
แต่ว่าออเบร คนร้ายปะวะ
you know where Device your sister is trapped?
<laughs> ช่วยขนาดนี้
Yeah. She's in the surgery room. Am I close?
Yes, you are. Yes, you are. I'm opening all the doors I can for you to get there now. There's an observation room right above the surgery. You should be able to see her from there. Anyway, go and say hi to your sister. The path should be open.
I will, Aubrey. Thank you again.
โหนี่มันห้องทดลองอะไรวะเนี่ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ คือตะกี้วิ่งคือวิ่งไม่มองเลยนะว่าคือตัวอะไร กูไม่ไม่ดูแล้วไม่สนแล้วขอวิ่งอย่างเดียว แล้วก็หนีรอดมาได้ค่ะ วิ่งเดชะบุญที่วิ่งถูกทาง โอเคค่ะออเบรบอกว่าเราใกล้ถึงเอดาแล้วนะ ไปทางไหนวะ <laughs> ใกล้ถึงแล้วแต่ไปแต่ไปทางไหนนะ Laboratory มันตัวอะไรอ่ะ มัน มันเหมือนมันไม่ได้มาจากโลกเราอะเนาะ มันต่างดาวอย่างเงี้ยหรอ เฮ้ย เกมนี้มันเป็นกึ่งกึ่ง exploration นะ เฮ้ย ใครนั่งอยู่ Who are you? Are you you dead? ตายแล้วเหรอ ขอดูหน่อยนะ ขอดูนี่หน่อยนะ เฮลิคอปเตอร์ โอเค เฮลิคอปเตอร์ แฮร์รี่คอปเตอร์ มีบนโต๊ะอีก ไอตัวนั้นจะวิ่งไล่เราอีกแน่เลยอะทุกคน อ้าว นั่นไง นั่นไง ใช้ได้ ใช้ได้ jump scare ใช้ได้ ไม่ jump scare เรื่อยเปื่อยดีโอเคอะเกมนี้ ตีเกม Among Among Us Sleep นี่คือแบบ นะ เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะ งงวะ ห้องนี้มันรัดกุมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่คือทางไปเหรอ แต่ทางนู้นยังไม่ได้ดูเลยขอดูแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวนะนี่อัดติดใช่ไหม แป๊บนึง ยี่สิบสองนาทีแล้ว เอาล่ะอีกไม่นานเราจะ โอ้ ตอนนี้ทางตันเนาะ ใช่ น่ากลัวจังเลย ไปดีกว่า เสียงแมงวันนี่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะทำไมไม่รู้ อ๋อ รำคาญ <laughs> มาวีวีวีอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างงี้ โอเค ไปหาเอดากันค่ะ จะเจอไหมคะ วันนี้ แต่นี่มัน chapter สี่เองอะมันก็ต้องมีอะไรอีกแหละ เนาะ มันมีตั้งสิบ chapter อะ ห้องน้ำหญิง เราเข้าได้ อ้าว เข้าไม่ได้ กูเพิ่งชมมึงไปว่ามึงไป jump scare เลยเปื่อยอีเวนเอ้ย คนนั้นโอเคไหมต้องช่วยปะ อีกรอบไหมอีกรอบอีกรอบปะอีกรอบปะมามามาไม่กลัวแล้วเรารู้แล้วอ๋อไม่มีแล้วเหรอโอเค ตายเถอะ ตอนนี้มีเรามี threat อยู่สองอย่างนะทุกคน threat ก็คือเอ่อสิ่งน่ากลัวเหรอ นั่นแหละภัยอันตราย
Animal experimentation, weather control,
สองอย่างคือลุดวิกกับไอตัวนั้นนะ
time manipulation. Is there any research they didn't do here?
ฮะการทดลองอะไรที่เขาไม่ได้ทำที่นี่ คือมัวแต่แบบ รีบๆเล่นให้จบอะ <laughs> ไม่ได้เดินหาที่มันของที่ต้องเก็บเลยอะไอ้ collectible อะไอ้พวกเนี้ย ไม่ได้แทบไม่ได้เก็บเลย โอ้คราวนี้ก็เยอะแฮะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหรอโอ้ใกล้จบแล้วสินะ เยี่ยมไปเลย ยังมีอะไรอีกไหมเนี่ย ขอร้องละ ทางดูกว้างๆนะ ทางดูกว้างๆเหมือนจะมีอะไรรออยู่ เอาเข้าไปเลยแล้วกัน ไป พอก่อนนะอย่าเพิ่งแห่แล้วนะขอร้อง โอ้โหไม่เห็นจะน่าเข้ามาตรงไหนเลย เฮ้ยนั่นใครวะ นั่นเอดาจริงๆเหรอ แกมั่นใจเปล่ารถน่าจะอาจจะไม่ใช่เอดาก็ได้นะ
Fucking thing.
เฮ้ย
Hey, language.
Rose!
เฮ้ย
Oh my god. My big sister is here.
จริงปะเนี่ย
My big sister is here.
Yes, <laughs> she is.
ทำไมเอดายังรอดอยู่ได้วะ
And we, dear sister,
หรือมันจะตายต่อหน้าเราวะ
out of here. Come on, how do I get to you?
There's a door on your right. Short corridor, stairwell. You can't miss it.
I will be right down.
ไอ้ไอ้ไอ้แบบไอ้แบบนี้มัน เฮ้ย
Ada?
Uh, I didn't do anything. Ada!
เฮ้ย
Get out!
เฮ้ย มัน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 เดินทางผ่านไอ้ฟ้าฟ้านี่มานี่ใช่ไหม
Get out now! I, I, I can't. Rose, I, I can't.
ไอ้ตัวประหลาดอะ
Rose, listen to me. It's okay. Really,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
it's okay. You're here for me. I will love you forever for that. But I need you to do one thing. Get my research, Rose.
ฮะ
Save it. Go to the theater and get the second notebook.
เอ้า
Together they hold the keys to everything. You can fix this.
โอ้ยไอตัวนั้นโผล่มาแล้ว
Promise me, Rose. Promise me. Not like this.
เดี๋ยว ไม่นะ
Promise me, Rose.
กูว่าแล้วเชียวเอดาเฮ้ย
No!
มาอ้าวปาให้ดูด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้โหหนีไหมหนีไหม
I promise.
หนีเหอะขอร้องโอ้ยเราก็เศร้านะแต่เรากลัวอยู่อะอ้าวจบแล้วเหรอโอ้ my god โหว่าแล้วเชียวว่าเอดาต้องไม่รอดทุกคนก็ขอแสดงความเสียใจกับโรสมาในที่นี้ด้วยนะคะเอดาบอกว่าให้เราไปเอา research ที่เหลือก็คืองานวิจัยอีกอีกส่วนนึงเนี่ยที่ theater อยู่ที่ไหนไม่รู้อะเออเดี๋ยวเกมคงบอกเราอะโอ้โหตัวนี้นี่มันแบบโหชื่อตอนนี้ดูไม่ค่อยดีเลยอะ <laughs> ชื่อชื่อ chapter ใหม่นี่ฟังดูแบบ <laughs> จะมีคนตายเพิ่มหรือเปล่าอ๋อก็ตายไปแล้วไงใช่ไหมนะเราเข้าสู่ตอนเอ่อ chapter ที่ห้านะคะทุกคน The Darkness of Hades Hades นี่ตามโบราณเขาว่านี่คืออะไรนะเอ่อเทพแห่งนรกอ๋อเอาแล้วน้องทำอะไรต่อ
Rose. Rose, are you there? Come in, Rose. Come on, Rose. Answer me. Rose!
Go away, Aubrey.
It's now or never, Rose. They're coming. I'm running out of doors to close.
I don't care. She's gone, Aubrey. I was too late. She's gone.
เอิ่ม เอ อ
I know, I know.
เอออยู่ที่เดิมเลยนะ
But you made a promise, Rose. Scout's honor and everything.
โอ้มันจะจะแตกนะประตูอ่ะไม่ใช่กระจก
If you don't now, they will get you too.
เออถ้าไม่หนีก็ตายตามโรสไปเลยนะเอ้ยไม่ไม่ใช่โรสสิตายตามเอดาไปเลย
Promise.
นะ
Come on, get up and get out. The left side door, go!
ฮะไปทางไหนนะโหกระพริบตาอย่างนานโอ้โหโอเคค่ะเดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าจบนี้กำลังดีเลยดูดูกันต่อว่าเราจะหนีจากตัวประหลาดนั้นได้ไหมแล้วก็เราจะเจองานวิจัยอีกส่วนของโรสไม่โรสอีกแล้วโอ้ยชื่อฮัลโหลงานวิจัยของเอดานะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ StayJuned for the next video นะคะบ๊ายบายค่ะจะมีอะไรออกมาไหมเนี่ย